เอาล่ะครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ TOP TOP นะ ซึ่งวันนี้เราอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า LAC นะครับผมซึ่งเป็นเกมแนว จี ที เอ นะครับผมอ่าขอปิดเสียงเกมแป๊บหนึ่งโอเค เกมนี้นะครับก็จะเป็นเกมพวกคล้ายแนว จี เอ แนว จี ที เอ นะครับผมเนาะก็มีเอ่อโหมดที่ไว้ให้ฆ่าศัตรูนะครับ ผมจะเข้าไปคร่าวๆเลยแล้วกันเนาะ <coughs> โอเค นี่ครับเราเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะมีเออศัตรูมากมายนะครับผม ถ้าเราปรับยิ่งคนเยอะ หมายถึงว่ายิ่งศัตรูเยอะก็น่าจะยิ่งเล่นยากขึ้นนะครับ นี่ผมปรับให้มันเป็น slow นะครับผม slow นี่คือ slow เวลาในการยิงนะครับผมผมจะลองยิงหัวมันดูยันที่ถึงไหมเอ้ยถึงว่ะโดนเฉยว่ะโดนเฉยโดนเฉยครับพี่น้อง โอเค ผมจะแนะนำคร่าวๆสำหรับโหมดนี้นะครับผม โหมดนี้ก็จะฝึกให้เราการยิงนะครับ เกมสามารถเล่นกับเพื่อนได้เล่นออนไลน์ได้นะครับผม แต่ผมว่าเล่นกับเพื่อนน่าจะสนุกที่สุดนะครับขี่รถไปชนเอาโฆษณาเข้าชิบหาย โอเค เรามาต่อโหมดนี้กันเลยครับ โหมดเอ่อที่เป็นนี่นะ เป็นเอ่อเมืองนะครับ เมืองใหญ่นี่คือสมาชิกในการเล่นหรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็จะตันห้องหนึ่งก็ประมาณสามสิบกว่าคนนะครับผม อืม มาแล้ว โอ้แต่สำหรับมือถือผมคือผมปรับภาพแบบให้ต่ำสุดแล้วนะทุกคนนะ แต่มันก็ยังกระตุกอยู่นะ รอโทรศัพท์ใหม่มาครับ ผมจะรีวิวเลยแล้วกันเนาะสำหรับโทรศัพท์ใหม่ นี่นะครับสำหรับการเรียกรถเราก็จะเรียกตรงนี้เลย นี่ครับ นี่แล้วก็จะมีเลือกให้เราใช้นะครับ คันแรกก็จะเป็นเอ่อคล้ายๆรถเต่าครับ คันที่สองก็จะเป็นเอ่ออะไรวะ อ๋อ รถตู้นะครับ อันที่สามก็จะเป็นเอ่อคาร์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสปอร์ตนะครับ แล้วก็รถยนต์นั่นเองครับ รถใหญ่นั่นเองนะ แต่ผมจะเอาเป็นคาร์แล้วกันเนาะเนี่ยคือระบบภาพของเกมนี้เนี่ยผมว่ามันสวยอยู่นะ แล้วก็มีท่าเต้นด้วยนะครับ นี่มาครับอีกดีกว่า เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะ โอ้โห แรงนะนี่ ลิขสิทธิ์นี่ โอเค นี่ครับ ระบบขับรถนี่ผมว่ามันไม่ได้แย่เลยนะ นี่ผมจะเพิ่มเสียง ผมจะเพิ่มเสียงนะครับทุกคนนะ เดี๋ยวผมจะเปิดเสียงเกมให้ฟังนะ โอเค ดูดิ ผมว่ามันมันไม่ได้แย่เลยนะครับสำหรับเกมแนวนี้นะ ฉากฝนตกนี่ไม่ต้องห่วงครับ มีแน่นอนนะสำหรับเกมนี้นะครับ ก็เป็นเกมที่ภาพสวยมากเกมหนึ่งเลยนั่นเองนะครับ ดูดิ โอ้โห แต่มันยังอัปเดตไม่ได้นานนะครับผม ก็เกมนี้ก็เปิดประมาณ สอง ปีหรือเปล่าครับผม จำถึงปีไหมก็จำไม่ได้นะครับ โอเค ดูดิ แต่ทุกวันนี้ก็ยังมีอัปเดตนะครับผม สำหรับเกม LAC เกมนี้เลยนะครับผม มาดิ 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 ขับรถพุ่งชนนะบอกเลย โอ้ย ชน โอ้ย โอ้โห ตายแล้ว ไม่ได้แล้วครับ เฮ้ยเดี๋ยว อ๋อ รถผมล้อผมมันขาดทุกคน เพราะว่าอยู่ทำไมรถมันไม่วิ่ง โอเค ผมจะขอเปลี่ยนรถนะครับ สำหรับการเปลี่ยนรถนะทุกคนนะ ให้เราเดินออกไปไกลๆจากรถคันนี้ก่อนนะครับผม แล้วก็โทรเรียกใหม่แม่มเลยครับ คันที่ผมจะเรียกนะครับ คือ เอ่อ รถไอ้นี่แล้วกัน รถเต่า มันจะเรียกว่ารถเลยดีวะ อืม ไม่รู้นะ อ่าฮะ สตาร์ทครับ อื้อหือ เป็นไงอ่ะ โคตรเท่นะครับ โคตรเท่เลย โอเคครับ อื้อหือ บิดด้วยความเร็วแสงครับพี่น้อง ผมจะลองพุ่งชนดูนะว่าเกมนี้ อ๋อ พุ่งชนแล้วมันจะเป็นยังไง มาดิ อือ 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 มาดิวะ ถ้าผมว่าก็ถามผมนะครับ ระบบเขาทำมาดีไหม ก็ดีนะ อืม สำหรับเกมนี้นะครับ แต่โทรศัพท์ผมเริ่มจะรับไม่ไหวแล้วนะครับ โอเค พุ่งชนไปเลยครับ หือ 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 เป็นไงอ่ะ เป็นไงอ่ะฮะ โอเค ก็จะรีวิวคร่าวๆสำหรับเกมนี้เลยนะครับผม ถ้าใครชอบนะ เกมนี้ก็ไม่ควรพลาดนะครับ สามารถเล่นกับเพื่อนได้นะ เกมนี้ ไม่ควรพลาดเลยนะครับผม แต่เราก็สามารถเล่นโหมดออฟไลน์ออนไลน์กับผู้เล่นอื่นก็ได้นะครับ ผมจะพาเข้าไปดู โอ้โห แต่ข้อเสียของเกมนี้นะครับ ก็จะประมาณว่าโฆษณานี่แหละนะครับ ผมก็เกลียดนิดนึงนะสำหรับโฆษณา โอเค ก็จะมีแมปให้เราสร้างเองก็ได้นะครับผม อ้าว อยู่ไหนวะ โหมดออนไลน์นะครับผมทุกคน ใช่นี่ไหมวะ ถ้าผมจำไม่ผิด น่าจะใช่อันนี้แหละครับ แต่เราไม่สามารถเข้าไปได้นะครับผม เนื่องจากผู้เล่นได้เต็มเป็นที่เรียบร้อยนะครับ กับเวอร์ชั่นมันไม่ตรงกันเหรอ หรือว่าอะไรอะ ต้องมี password นะครับผม เราเข้าไปไม่ได้นะครับ ผู้เล่นเต็มนะครับ แถมเราไม่สามารถสร้างห้องเองได้เหรอ อืม อืม ผู้เล่นเต็มครับพี่น้อง แต่ก็ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับ สำหรับเกมนี้ก็คงเอาไว้เท่านี้กันแล้วกันนะครับผม ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม ในการทำคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ